เรือใบเอาจริงครับล่าตัวอองตวนเซเมโยนะครับแนวรุกของบอร์นมัธหรือว่าทางด้านทีมเดอะเชอรี่อย่างบอร์นมัธนั่นเองเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าเป็นเป้าหมายหลักของแมนซิตี้ในหน้าหนาวหรือว่าตลาดเดือนมกราคมนี้นั่นเองนะครับด้วยค่าฉีกสัญญาที่บอร์นมัธตั้งไว้ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์และก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงครับในขณะเดียวกันนั้นทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของแมนซิตี้นะครับชอบนักเตะที่มีความสารพัดประโยชน์แบบนี้มาแล้วติดตามนะครับชมฟอร์มมาเป็นปีแล้วนั่นเองเนี่ยต้องการคว้าตัวทางด้านเซเมโยมาเติมเกมรุกฝั่งขวานั่นเองโดยที่ทางด้านแมนซิตี้มีอยู่ก็ยังไม่พอที่จะทำฟอร์มเก่งออกมาได้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยกวาร์ดิโอลายอมรับหรือว่าทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยเออมันมีแค่คนเดียวที่มีโอกาสพึ่งพาการทำประตูได้แต่ก็อยากเสริมเกมรุกเข้ามาเพื่อที่จะมาเพิ่มมิติในเกมรุกให้มากขึ้นและแนวรุกของบอร์นมัธเป็นตัวเลือกแรกกับการเสริมทัพในฤดูนะครับการนี้แหละนะครับแต่เป็นช่วงฤดูหนาวหรือว่าต้นเดือนมกราคมเราไปดูกันว่าและไปลุ้นกันอีกทีว่าจะเป็นทางด้านอองตวนเซเมโยเนี่ยจะเข้าไปซบเรือใบได้หรือเปล่าหรือว่าเป็นทีมอื่นที่จะมาล่าตัวปาดหน้าขวาไปแล้วเจอกันข่าวหน้าครับและก็หวังว่าแมสซี่จะเห็นข่าวนี้กันแล้วแล้วมาคอมเมนต์กันได้แล้วเจอกันข่าวหน้าครับสวัสดีครับ